ก็บ่เป็นหยัง
วิกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บระดองใจอยากจะเป็นปอมดอกไม้กับเขาแมงเม่ายังบินเข้าไปไว้รอ
ต้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดต้องเฝ้าคือฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกลุ่มหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกทุกครั้งให้พอหัวใจมันสิแพ้บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง มองเห็นเธอยกกายกลางไฟหลากสีใจจะขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ แก้วมือขวายกมือซ้ายมาคลองเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เศรษฐีนะเรา
ขอเสียงต้อนรับคนโสดหน่อย คนเดิมอยู่ตรงไหนจ๊ะ
เดิมของพี่ไปไหน แก้วเหล้ามือขวายกมือซ้ายมาคลองเอวผู้ชายเธอไม่สอบวันใด ขอให้เศรษฐีนะเรา
คนรถกระบะโยกคนรถกระบะโยก ยั่วยั่วยั่ว น้องร้องฉีดน้ำให้น้องด้วยนะจ๊ะ อันไหนใครอยากมีแฟนเด็กบ้างขอเสียงหน่อย อยากมีแฟนที่อายุน้อยกว่าตัวเองชูมือสูงสูง ว่าพี่ไม่สนรักน้องปีหนึ่งจังเลย ชอบงานสร้างเฉย เอาว่าเธอที่จริง ยังไง วันนี้ใครมาเล่นน้ำกับเพื่อนมาขอดูสองมือหน่อย ขอเสียงคนไม่เจ้าชู้เหมือนเพื่อนหน่อยฮะ พี่จี
เธอลูกเสียเองฉันเป็นเพียงหลานเด็กรวย ส่วนฉันนั้นเป็นคนจนเธอต้องรักเตียแต่ฉันต้องนอนกลางเป่าเธอมีเชื้อเจ้า
สวัสดีเทศบาล
ที่งานเป็นของดวงตาฉันเป็นชาวนา
โอเค อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง รถไฟติดโอเคเข้าใจแล้วครับมาจัดไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะฮะ ขอหนึ่งเลนฝั่งนู้นให้รถวิ่งหน่อยครับผม ขอหนึ่งเลนฝั่งนู้นนะผม ผมขออนุญาตนะครับผมขอให้พี่น้องนะฮะเว้นช่องหนึ่งเลนนะครับผมไว้ให้รถวิ่งด้วยนะครับผม ตอนนี้รถติดไปยันนู่นแล้วครับผม ทางด่วนแล้วนะ confirm นะกับใช่ ขอสองเลนฝั่งนู้นนะฮะให้รถวิ่งด้วยนะครับขอสองเลนนะครับผม สองเลนขวานะฮะ ให้รถไว้วิ่งนะครับผม ขอความร่วมมือด้วย You love me
โคตรซิ่ง หลบซามูไรไอ้สัตว์
โคตรวิ่ง
โคตรซิ่ง
โคตรซิ่ง
โคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้ จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้ มิตรภาพไม่มีวันจางหาย อยู่ของคงใน
นะพี่ๆนะครับผมเลนฝั่งขวานะครับผม
ทุกคน
ขออนุญาตนะฮะเลนฝั่งขวาฝั่งนู้นนะฮะ ขอสองเลนนะฮะให้รถวิ่งนะครับผม ฝากถึงพี่ๆด้วยนะครับผม ซ้าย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 ขวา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  เต็มเครื่อง
นิ่งไม่ได้
โคตรวิ่งโคตรซิ่ง
นิ่งไม่ได้
เดี๋ยว
ใจปะสำเร็จแน่นอนใจอะ เกะกะหลบซามูไรไอ้สัตว์
ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะผมขอสักสองเลนนะฮะ
โคตรวิ่ง
ให้รถไปสัญจรนะผม
นิ่งไม่ได้
วิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่ง
นิ่งไม่ได้
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรวิ่งโคตรซิ่ง
มิตรภาพไม่มีวันจางหาย
พี่
อยู่ของคงไว้
สำหรับใครที่ขวางรถกระบะสีขาวอยู่นะครับผม ขอทางให้พี่รถกระบะเดินได้นะครับผมวิ่งได้เลย ซ้าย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 ขวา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 
หมดแล้วยัง
เดี๋ยวพาเดินไปถึงสวัสดีรอบหนึ่ง
อ๋อ อะไรนะ
เดินไปถึงสวัสดีรอบหนึ่งค่ะ โอ้เล่นตั้งแต่สวัสดีหลังว่าคนไม่มีแล้วฝั่งนี้
รองเท้าจะกินแล้ว
อยากเดินดูว่าเป็นเดินไปรอบนึงได้กลับพอดีอ่ะ
อ๋อ แต่ว่าไข่น้ำ
ไม่ไปใคร
คนนะ คนโคตรเยอะเอาจริง
คนเยอะมาก เดินได้หนึ่งรอบวนไปวนกลับพอดีได้กลับบ้านพอดี
เออ จริงๆอ่ะเขาเดินไปอยู่ประมาณนู้นอ่ะ
โอ้สวัสดีเนี่ย คนเยอะมาก
เออแต่เดินเอาเหมาะถูกป่ะ เดินเอาจะเหมาะกว่า ถ้าว่ามา ถ้าว่าแบบ มันแน่นอ่ะตรงนั้น
แบบว่าแว่นมองไม่เห็นครับ
ฮะ
แว่นมองไม่เห็นครับ
เละหมดแล้วถนน แม่ เขาไม่มีน้ำเลยเหรอ มึงกินน้ำไหม
ไม่มีน้ำใส่ พ่อซื้อไปแล้วพ่อน้ำที่ไหนไม่เข้าตาเหรอ
แป้ง นี่แป้งเขาตาแล้ว แป้งเต็มตา ต่อไปชุบแป้งทอดด้วยแหละ ต่อไปชุบแป้งทอดได้แล้ว แม่ที่นี่เขาแจกเบียร์
อยากกินเหรอ
เอาดิ
พ่อจะกินเหรอ
เออ
อยากกินก็กินดิ
แม่กินไหม
ค่ะพี่ กระป๋องละ70ค่ะ
อันนี้เขาแจกฟรี แจกฟรีเท่าไหร่ครับ ไปถ่ายก่อน เฮ้ยมีฝั่งนี้ฝั่งนี้ แม่บอกว่าถ่ายแม่งแต่ผู้หญิง แป้งทอดเออ ฮะแม่มี
เอาจริงๆมันก็ บางแสนไม่ได้นะ บางแสนอันนี้ได้เล่นตลอดทาง
มันคนละ feel ทางเนี้ยมันมีแต่ผู้ใหญ่ ถ้าเดินกินอย่างเงี้ย ได้ทั้งคืน
โอ้น้ำเย็นด้วย อันนี้จะจอดก็
ฝั่งนู้นมีเวทีเหรอ อ๋อ มีเวทีฝั่งนู้น นี่ขยะกัน ฮะ
คนเดินไปหาเวทีมันเวทีเดียว
อ้าว
อ้าวมีเสียงเหรอไม่เอาไม่มี
เละแม่เละหมดแล้ว เอาจริง
ว่าแหละมันเป็นวัยทำงาน
ฮะ
เพราะว่าวัยทำงานเราไม่ได้สุภาพ
อ่า
ถ้าเป็นวัยแบบวัยเหมือนบางแสนอะมันจะเป็นวัยรุ่นแล้วเกิดมาเนี่ยคือวัยทำงานก็จะมีอะไรสวัสดีปีใหม่ค่ะอะไรอย่างงี้นะ
อ่า
มันก็เลยจะไม่มีแบบว่า แบบนั้นไง
เออ ยังไม่เมา รอเมาอ่ะก็จะ นี่
ต้องมาแล้วแหละรอบนึงก็ได้กลับบ้านฟรี
ฮะ
รอบนึงก็จะได้กลับบ้านฟรี
เออ ปวดขามากแล้วเนี่ย
โดนแป้งแล้วนี่สงกรานต์
ฮะ
พาพ่อมาโดนแป้ง
เดี๋ยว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 
วิกามเทพมันลองใจให้เจ็บทุกครั้งที่มองใครพระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยวดองก็ได้แต่เจ็บระดองใจอยากจะเป็นปอมดอกไม้กับเขาแมงเม่าดันบินเข้าไปไม่รอ
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดต้องเฝ้าคือฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาเท งหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกทุกครั้ง หัวใจมันสิแตกบ่มีไผฮักก็บ่
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา 50 ฟาเรนไฮต์ Everyday ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะฉันทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์หลังเคสโทรศัพท์ฉันแค่มีรูปเธอและก็เบอร์คนสำคัญอยู่ข้างในมันโปรไฟล์มองแล้วหน้าต่างบรรยากาศโคตรจะชิลตอนนั้น feel เหมือนฉันเดินในทุ่งดอกคาโมไมล์อาจเป็นเพราะว่าตอนนั้นฉันไม่เคยคิดถึงจะหลอกให้เธอรักก็ไม่เคยคิดขวางฉันแค่เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานเพียงหนามรักของเรานั้นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานฉันเลยวาดภาพไปไกลเพราะฉันมองฝันนี้หวานเขาจะเข้ามาเหมือนกับว่าจะเข้าใจฉันต้องยอมปล่อยเธอไปเพราะกับคำอธิษฐานได้ดูว่าความรักไม่ใช่
พอแล้วความรักไม่หาวิมานองค์อินใด จากนี้จะไม่ขอเอาหัวใจไปผูกไว้ตรง
รถหน่อยได้หรือเปล่าฮะ รถหมายเลขทะเบียน4ขอไข่นอหนู 2095 ขยับรถด้วยฮะ โอเค4ขอไข่นอหนูแล้ว4ขอไข่นอหนู2095กรุงเทพมหานคร4ขอไข่นอหนู2095กทม ไปที่รถด่วนนะฮะตอนนี้สีหายไปครึ่งคันแล้วนะผม 3 2สาดน้ำไปสาดน้ำไปป่า โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะฮะ ถ้ารู้ว่าขวางคนอื่นนะครับผมกรุณาอย่าใส่เบรกมือนะครับปลดเบรก เชียร์มา ไปกันต่อ ปล่อยน้ำหน่อยปล่อยน้ำหน่อย ตั้งแต่ถึงรถที่มานะเลี้ยวซ้ายเข้าวัดเลย เชื่อสวัสดีพี่ชายด้วยครับผมย่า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  Come on.
น้องโดนสวมเขาแต่ว่าเขาได้สวมกอดต้องเฝ้าคือฮอดแต่อายก็สอดไปฮอดเขาว่าสิไปหาไผคนที่ช้ำก็คือเฮาต้องมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบละเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจเซเวมาหลอกให้หักแล้วน้องก็โดนเทหัวใจสิเพกรมธรรม์บ่คุ้มครองกุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวังบอกทุกครั้ง หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง